แม่อ้อยซึ้งใจแพทริคไม่ทิ้งเบสยามเจอวิกฤตพ่อ ประโยคสั้นๆแต่มีความหมายช่วงยากลำบาก ท่ามกลางกระแสวิกฤตดราม่าผู้เป็นพ่ออย่างบาสสมรักคำสิงห์ปมร้อนกับสาวคู่กรณีวัย สิบเจ็ด ปี กระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาส่อจะมีโทษถึงคุกหรือไม่ ด้านครอบครัวอย่างเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวก็เปิดใจว่าถ้าพ่อทำผิดก็ต้องยอมรับผิด ด้านแม่อ้อย แม่ของเบสได้โพสต์คลิปเรื่องราวดีๆในช่วงของวิกฤตของครอบครัว ขณะที่แพทริกลูกเจ้าสัวยูทูบเบอร์หนุ่มหล่อรวย คู่จิ้นของสาวเบสขับรถหรูมารับลูกสาว พร้อมแคปชั่นซึ้งขอบคุณแพทริกด้วยว่า มีคนมารับที่กองถ่ายครับ ขอบคุณนะแพทริกโดยในคลิปนะคะแพทริกได้ยกมือไหว้ขออนุญาตคุณแม่พาน้องไปกินข้าว ด้านแม่อ้อยก็ตอบด้วยน้ำเสียงซึ้งใจบอกว่า ขอบคุณด้วยที่มาให้กำลังใจน้อง ท่ามกลางคอมเมนต์แฟนๆแห่ชื่นชมกันรัวๆ อาทิเช่น ขอบคุณนะแพทริก ประโยคธรรมดาจากแม่อ้อย แต่มันมีความหมายจริงๆนะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ แถมแฟนๆยังแชร์คลิปรัวๆที่แพทริกมาให้กำลังใจเบสที่ไปออกงานล่าสุดเมื่อวานด้วย พร้อมกับเสียงเชียร์คู่จิ้นให้เป็นคู่จริง
ถ่ายให้แฟนคลับดูหน่อย ไม่เห็นอ่ะ ถ่ายยังไงอะถ่ายยังไงถ่ายไม่เป็น
<laughs> มารับมารับเบสนะครับ
เออ เออ
เบสเอาพูดกับกล้องหน่อย ทำไมอ่ะ อ๋อเขาเขาแบบหน้าสดเขาไม่อยากออก
โอเคโอเค ไปเลย
ขออนุญาตคุณแม่นะครับขออนุญาตไปทานข้าวนะครับ
ครับ ขอบคุณด้วย มาให้กำลังใจน้อง
อะไรนะ อยากกินอะไร
โอเค บ๊ายบาย
โอเคครับ
ค่ะ ไปเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ